Fortuner Legender สองจุดสี่ นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ เป็นรุ่น Black Top นะ ขาวมุกหลังคาดำคันนี้ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ช่วงล่างเฉพาะ Legender นะครับ โช้ค monotube แล้วสปริงพิเศษของ Legender โดยเฉพาะมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์หน้า สอง จุดหลัง สี่ จุดนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ไฟตัดหมอก พร้อมเซ็นเซอร์มีมาให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้ ป้ายทะเบียนอย่างสวยเลยนะครับ ห้าขอไข่ทอเท่า ห้าสองสี่แปด นะ ใครมองหาอยู่นะครับ คันนี้ราคาไม่แพงนะ หายไปจากป้ายแดงประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ประมาณนี้นะครับ ราคาขายตั้งอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น บาทนะครับ มาพร้อมด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ดิสหน้าดิสหลัง ช่วงล่างเป็นแบบ monotube เดี๋ยวผมพาชมรอบคันกันก่อนนะครับ มีกันสาดมาให้ด้วยนะครับ คันนี้สภาพใหม่มากครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะ เราคัดแต่รถคุณภาพเกรด A มาให้คุณลูกค้านะครับ ใครมองหา เอส ยู วี เจ็ดที่นั่ง ราคา หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น นะครับ คันนี้ถูกไปฝ่าป้ายแดงเยอะมากนะครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คาดหลังสีดำ พร้อมมาด้วยกล้องหลังนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุด ไฟหลังแบบวิ่งนะ ไฟวิ่งหน้าวิ่งหลังนะครับ อันนี้เป็นสไตล์ Legender เลย เดี๋ยวผมมาเปิดให้ชมกัน กันศาสตร์มีมาให้ครบ มือเปิดประตูแบบโครเมียมนะครับ กระจกข้างเนี่ยเป็นสีดำนะ ค่อนข้างจะโฉบเฉี่ยว แล้วก็หลังคาดำด้วย เป็นตัว Black Top เลยคันนี้นะครับ สวยๆ เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า พร้อมมาด้วยเกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ กระจังหน้าสวยมาก พร้อมกล้องหน้านะครับ กล้องรอบคันด้วย สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับอันนี้ ใครมองหาอยู่มาได้นะครับ สามารถดูรถจริงได้ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด นะครับ หรือว่าด่วนนะ โทรนัดหมายผมได้ คลิกจับจองได้ที่ ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง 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 เก้า เก้า สาม สอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องกัน เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ อันนี้พร้อมด้วยเกียร์ออโต้แบบ หก สปีดนะครับ เดี๋ยวมาดูคานกันก่อนเลย คานหน้า แอล อาร์ อยู่ครบ ลูกศรอยู่ครบตรงเป๊ะนะครับ อ่ะ อาร์ L นี่ลูกศรมีนะครับ อ่ะ อยู่ครบถ้วนนะครับ คานต้องมีความด้านๆนิดๆนะครับ จะไม่เงาเหมือนสีรถนะ ถ้าเงาเหมือนสีรถเนี่ยแปลกๆแล้วครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกเดิมมุมเดิมทั้งหมดเลย น็อตฝากระโปรงหน้าไม่ขยับครับ ไม่ต้องอธิบายใดๆแล้ว รถไม่มีชนแน่นอนนี่ ตัวนี้อยู่ครบเลยนะครับ ใครมองหาอยู่มาได้เลยนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด นะ ส่งได้ทั่วไทยนะ คิดค่าส่งตามจริงนะครับ น็อตฝากระโปรงหน้าไม่ขยับเครื่องเดิมนะ ไม่มีเยิ้มนะครับ รถเพิ่งไมล์ หนึ่งแสนสี่พัน กิโลเอง เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบๆคันเลยนะ ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ อันนี้สไตล์ Legender เลย พร้อมด้วยสปริงแดงโช้ค monotube นะครับ กุญแจเป็น keyless master นะ กดเลยมาพรม ห้า ดี มีมาให้ด้วยนะครับ ภายในจะเป็นขีบแดงนะ ขีบแดงเนี่ย ผ้าดำด้ายแดง แล้วก็มีตัวขีบแดง เป็นตัว สองจุดสี่ นะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าซ้ายขวาเลยนะครับ เบาะก็ยังใหม่อยู่นะครับ ซ้ายขวาเลย คอนโซลใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ จอหน้า สิบ นิ้ว พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แอร์ออโต้แยกฝั่งซ้ายขวานะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีโหมด Eco Power มาให้ด้วย พวงมาลัย multifunction นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ พวงมาลัยพร้อมด้วย Shiftronic นะ ปรับเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะครับ Push Start Smart Entry นะ คันนี้นะครับ ใครมองหาอยู่ห้ามพลาดนะครับ คันนี้สวยนะครับ ใหม่เพิ่งจะแสนสี่พันกิโลเข้าศูนย์ทุกระยะ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะ ราคาขายก็ย่อมเยาด้วย หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น ที่ชาร์จแบตมีมาให้ครบนะครับ แอร์เป็นสามแถวนะ สามตอนนะครับ หน้ากลางแล้วก็หลังนะครับ เบาะหลังไม่ใหม่เลย เหมือนไม่มีคนนั่งนะครับ เบาะหลังไม่ใหม่เลยนะครับ ไฟแบบวิ่งนะครับ เบาะพับได้นะครับ เนี่ยพับให้ดู พับได้ดึงได้ แอร์สามแถวนะ มีมาให้นะครับ พร้อมกับ belt ดึงขึ้นมาได้นะครับ เบาะ แล้วก็แขวนได้นะครับ นี่นั่งได้จริงนะครับ เบาะสวยๆ Black Top นะ ฝากระโปรงหลังนะครับ เป็นไฟฟ้านะ ปิดเปิดกดที่รีโมทได้ หรือว่าจะกดตรง ตรงฝาท้ายก็ได้นะครับ ปิดเปิดแบบโช้คไฟฟ้านะครับ แผงข้างประตูใหม่ๆแบบนี้นะครับ ด้านหลัง หลังคาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามา เดี๋ยวเราเก็บสภาพให้ขัดเคลือบสี แต่สีก็เต็มร้อยอยู่แล้วนะครับ ขัดเคลือบสีซักเบาะซักพรมเก็บทำความสะอาดภายในให้ทั้งหมดเลยนะครับ สนใจด่วนก็จองได้นะ เบาะไฟฟ้าหน้าขวานะครับ ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ มีมาให้ครบเลย สไตล์ Legender นะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องดู ภายในห้องโดยสารกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ ประตู นะครับ เดี๋ยวผมขอซูมดูเลขไมล์นิดนึง เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสี่พันแปดสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้เลยนะครับ อันนี้ เราไม่มี กอไมล์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวมาดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศากัน เนี่ยครับ กล้องจะเป็นแบบนี้สามารถเลือกโหมดปรับได้นะ อันนี้ดูโดยรวมพาโนรามานะ แล้วก็เป็นกล้องหลัง อันนี้เป็นกล้องหลังอย่างเดียวนะครับ เราก็ดูด้านข้างได้นะ ซ้ายขวาเนี่ยเราชิดฟุตบาทหรือยัง ใกล้จะชนหรือยัง อยากชิดมากแค่ไหน อันนี้ดูแบบพาโนรามา นะครับ ปรับได้แบบสี่อย่างเลยแบบนี้ แต่ก็ต้องดูรอบข้างโดยละเอียดด้วยนะครับ แอร์เป็นแยกโซนนะ ซ้ายขวาเย็นร้อนไม่เท่ากันได้นะครับ ที่วางแก้วก็มีมาให้ครบเลยนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลยครับ ครับ มี cool box ด้วยนะครับ อันนี้แช่โค้กเย็นๆได้นะ รักษาอุณหภูมินะครับ Tiptronic ที่เกียร์มีมาบวกลบได้นะครับ ขึ้นเขาลงเขา change เกียร์ในยามขับขี่ได้นะ เครื่องเสียงเป็นชุดใหญ่นะครับนี่ มี tweeter มาให้ด้วยนะ แบบ surround เพราะๆเลยนะครับ เครื่องเสียงเนี่ย อืมใครสนใจก็ทักมาได้ อ่าเดี๋ยวผมมาสรุปรุ่น ให้ฟังกันนะครับ พร้อมราคา สรุปรุ่นนะครับ ที่รีวิววันนี้เป็น Fortuner Legender สองจุดสี่ นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน กิโล ราคาขายแบบเบาๆเลยนะ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ ประมาณ สองหมื่น หมื่นเก้าถึง สองหมื่น ประมาณนี้ครับ เครดิตดีฟรีดาวน์เลย ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์แจ้งผมได้นะ คุยรายละเอียดกันได้นะครับ สู้ทุกคันดันทุกเคสนะ ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ในคลิปดีๆที่ผมนำมาเสนอด้วยนะครับ